มันจะเป็นตั้งแต่ ถามจริงๆว่าจะ ไม่เคยเก็บ หรือเปล่า ฉันไม่ใช่เล็ก
เหรอ อยากร้องใช่ไหมล่ะ อ่ะ ลุยเลยที่ไมค์
หนูอยากให้เอาไม้ลงมาข้างล่าง
ได้จ้ะ เอาไมค์ลงมาข้างล่างด้วยใช่ไหม โอเค ไมค์อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ร้องใส่จุดเขียวๆนะจ๊ะ
เพลงตายทั้งเป็น
ร้องเลย
อยากให้พ่อเอร้องด้วย
ได้ ตายทั้งเป็นจำเนื้อได้เปล่า
ได้
ถ้าจำไม่ได้มาเอาเนื้อไหม มาเดี๋ยวพ่อใส่เนื้อร้องให้
เสียเงิน วันนี้อยู่ที่โรงแรมแล้วจะมาอยู่
จะมาเลยนะ
แอบมาอยู่ที่โรงแรมโดยไม่มีพ่อ
เฮ้ย
โดยไม่มีแม่ มีพ่อลูกค่ะ
แล้วจะร้องเพลงใช่ไหมล่ะ
จะร้องเพลง หมอกแล้วก็เพลงตายทั้งเป็นสองคู่ค่ะ
ต่อเลยเหรอ เพลงไหนก่อนดี
หมอกก่อนเอ้ยไม่ใช่เพลงตายทั้งเป็นก่อนค่ะ
ตายทั้งเป็นก่อนเลยเหรอ
ว่าเอ๊ะโอ้โอ้ เสียเงินทำไม่ตายหาจะหามันคนไม่ซะ เสียเธอไปจะตายคนหัวใจลองกันละคงคิดถึงคนอย่างเธอ อยากให้เธอมันมีแต่เราสักที่ในเวลาไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเศร้าตายทั้งเป็น ฉันไม่มีฉันของสักจนมีเจอ เฮ้หนูอยากนั่งด้วย
ร้องดิลูก
อยากให้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
อืมอืม อืม เสียเงินทองไม่ตายหาจะหามันคงไม่สายแต่ฉันเสียเธอไปสตายแต่คนหัวใจลองเวลาให้คงคิดถึงกับมันเดียวอยากให้เขานั้นมีตัวเรา สักชิ้นไหนมันแลไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเศร้าตายทั้งเป็น สำคัญนี้ฉันก็จะจนนี้ได้นะ หัวใจของจะโดนสายไฟรัดเผา แตกการ เราไม่คุยกลายตึงตึง ถ้าหากจะทิ้งกันไป สักนิดน้องรอวันที่ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยิ่งอะไรจะไปพบภัย วันนี้อย่าเพิ่งไป ถ้าหากจะทิ้ง กันไป สักนิดนะรอวันที่ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยิ่งเลยจะไปพบภัยไม่รอ วันนี้เธออย่า เพิ่งไป ถ้าหากจะทิ้ง กันไป สักนิดนะรอวันที่ฉันนั้นตายเสียก่อน ที่ไหนได้ยิ่งอะไรจะไปพบภัยที่ไม่นานวันนี้เธออย่าเพิ่งไป เธอหากจะทิ้ง กันไป สักนิดนะรอวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยิ่งอะไรจะไปพบภัยไม่รอ วันนี้เธออย่าเพิ่งไป ถ้าจะทิ้ง กันไป สักนิดนะรอวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยิ่งอะไรจะไปพบภัยที่ไม่ตายวันนี้เธออย่าเพิ่ง หัวใจของเธอโดนสายไฟหัวใจของเธอโดนสายไฟและ แหละ เราไม่เปลี่ยนไป ทั้งเป็น ลาจะทิ้งกันไป สักนิดนะเลยวันนี้ฉันนั้นตายเสียเกินที่ไหนจริงยิ่งไรจะไปพบภัยไม่รอนวันนี้เธออย่าเพึ่งไป ถ้าหากจะทิ้งกันไป สักนิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยิ่งยิ่งอะไรจะไปพบภัย ที่มีลอนวันนี้เธออย่าเพึ่งไป ถ้าหากจะทิ้ง กันไป สักนิดนะรอให้ฉันนั้นตายเสียก่อน ที่ไหนที่ยิ่งอะไรจะไปพบภัยไม่ วันนี้เธออย่า เพิ่งไป ถ้าหากจะทิ้ง กันไป สักนิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยิ่งยิ่งอะไรจะไปพบ ที่มีนานวันนี้เธออย่าเพิ่ง ปึงถ้าหากจะทิ้ง ไป ฉันนิดน่ารักให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหน ยิ่งยิ่งอะไรจะไปพกภัยไม่รอดวันนี้เธออย่าเพิ่งไป ฉันจะทิ้งกันไป ฉันนิดน่ารักวันนี้ฉันตายเสียก่อนที่ไหน ยิ่งเราจะไปพบภัยไม่รอดวันนี้เธออย่าเพิ่ง สูง
จบแล้วใช่ไหมมีเพลงอื่นอีกไหม
ไป
พอเอาเพลงมา หมอกหมอกหมอก หมอกเลยลูกหมอก โชว์เพลงหมอกให้ให้ให้ท่านผู้ชมฟัง
ไม่รู้ว่าหมอกอะไรฉันสิไม่ใช่หน้าหนาว เหมือนกับเธอและฉัน รักพามานั้น ไม่รู้ทำไมฉัน ทั้งที่เราปองรักกัน ก็ใช่มันตายจะตายเหมือนกัน รักที่ปวดแล้วส่งกระทบถึงใจ
อ่ะเอาเลยลุยเลยลูก อย่าให้หล่นนะ
เยี่ยบนไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรฉันที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้จะไม่ใช่ฉันนั่งที่เราบอกรักกัน ฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรฉันที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้จะไม่ใช่ฉันนั่งที่เราบอกรักกัน มันตายตายเหมือนกับ รักที่ปวดร้าวส่งกระทบถึงใจเราหันไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องเก่าๆนั่นเลยนะที่แค่เปิดเจอเธอนะ
เอาไฟหน่อย
แล้วมันจะเกิด ใจมันแตกกราพบกายแค่แถบทั้งสองเราเฝ้าดอกไม้กลายเป็นมีดเล่มใหญ่ ไม่ใช่เมื่อกี้ฝั่งนี้ด้วยนะ
ไหน ได้ ฟังไหนก็ฟังนั้น
ฉันผมอาจจะพามานั้น จะทำทั้งสี่เราปองกัน เราจะพามานั้นไม่รู้ทำไมจะทำชีวิตร้องไห้ อืมอืมอืม อืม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  อืม อืมอืม คิดถึงวันเก่าวันที่เริ่มรักกัน วันใจทุกมีต้องมีดอกไม้ให้กันจึงบอกกันฉันคิดถึงมันมีแค่ เสียดายเวลาที่จะ แค่ฉันมันตาแต่สุดท้ายมันเพียงแค่ ฉันบอกแล้วส่งแล้วต้อง ที่เล่มยาต้องซื้อภาษาที ต้องว่า อย่าบมไปบนฟ้าจะเป็นหมอครับ เอาสิ อะไรฉันใช่ไม่ใช่ได้นะ เหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้จะไม่ฉันสิ ฟ้าให้เป็นหมอกเขาไม่รู้หมอกอะไรฉันใช่ นะ ให้จอเล็กส่วนหนูจอ